สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่ในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้อยู่บ้านแบบนี้เบื่อหรือเปล่าอย่าเพิ่งเบื่อฮะเพราะว่าเปิดมาคุณจะเจอของดีของเด็ดกับเรานะฮะวันนี้อยู่กับเราสองคนในรายการโอลาล่าพรามโชว์วันนี้ครับอยู่กับผมฮะรัฐรุษกุลวัชระอนันต์ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม โอลาล่าพรามโชว์ และดิฉันแนนประพิญญาผ่องปทุมค่ะ
วันนี้นะฮะคุณผู้ชมก็บอกกันตามตรงนะว่าในช่วงสัปดาห์นี้มันจะไม่มีอะไรแรงไปกว่าทุเรียน
อืม ค่ะ อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าอยากให้กล้องเนี่ยจับกันดี้ๆนะครับคุณผู้ชมฮะ
<laughs> ใช่ โอ ค่ะ
ผมนึกว่าเรายกสวนทุเรียนจากจังหวัดระยองมาไว้
เอ้ยแต่วันนี้มีความพิเศษนะ
นะ
สีสันสวยงามแบบอลังการมากเลยอ่ะ ตอนเนี้ยอ้าว
วันนี้เนี่ยที่อยู่ด้านล่างของผมเนี่ยนะฮะมีทุเรียนทั้ง3สายพันธุ์มีชะนีไข่ก้านยาวหมอนทอง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หมอนทองถ้าคุณผู้ชมดูเนี่ยแต่ละลูกเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
ลูกเท่าหัวผมนะฮะ
<laughs> ใหญ่กว่าอีกนะ
ใหญ่มากนะฮะคุณผู้ชมฮะใหญ่มากๆแล้วที่สำคัญคือก้านยาวเนี่ย
ใหญ่กว่าอีกเออ เออ ค่ะ
ของ Ultimatrix เนี่ยฮะจากแบรนด์เรียนออนไลน์เนี่ย
ค่ะ อืม
บอกกันว่าณตอนนี้
อืม
สั่งกันไม่หวาดไม่ไหว
สั่งกันไม่หวัดไม่ไหว แต่เขาก็ตอนนี้ก็เก็บกันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะนะคะเออ
นะฮะในความเก็บกันไม่หวาดไม่ไหวตรงนี้แหละคุณผู้ชมคนที่สั่งก้านยาวจากทาง
ค่ะ
Ultimatrix เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
รอสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมแต่ก็ต้องบอกว่าใกล้จะหมดแล้วนะ
รอสักนิดนึง ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องติดตามรายการของเรานะคะ ว่ามีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆ แล้วก็มีสินค้าอะไรใหม่ๆนะคะ มานำเสนอวันนี้ เพราะว่าดูจากตอนเขาเรียกว่าหน้าเชลฟ์ของเราเนี่ย นอกจากทุเรียนแล้วเรายังมีในส่วนของทุเรียนทอดเราก็มีนะคะ
ฮะ
แล้วก็ทุเรียนกวนเราก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
นี่ อ่ะ ผมถือแบบนี้คุณผู้ชมนี่คือทุเรียนทอดนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อ๋อ ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยนะฮะเข้าใจ
อืม ค่ะ
ว่าทุเรียนทอดเนี่ยจะเป็นทุเรียนเกรดเสียหรือเปล่า
อ๋อแต่
ทุเรียนตกเกรดหรือเปล่า
โอ้ยแต่ดูชิ้นนี้นี่มันชิ้นใหญ่มากนะ ดูผิวเผินนี่มันแบบ
ใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากอ่ะ
คุณผู้ชมฮะถุงนี้ที่ผมถือเนี่ย 2.5 ขีดนะฮะ
ค่ะ
และผมจะบอกกับคุณผู้ชมว่า
อืม ค่ะ
ทุเรียนสดมีให้กินถึงแค่ไหน
อืม
ฉันใดฉันนั้นทุเรียนทอดก็มีให้กินถึงแค่นั้นครับ
ทุเรียนทอด เออแต่อยากรู้เหมือนกันนะว่าวันนี้เขามาขาย3สายพันธุ์เหมือนเดิมเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นแฟนรายการนะคะ แล้วก็เป็นลูกค้าขาประจำก็น่าจะรู้ อยากจะรู้เหลือเกินว่าทุเรียนที่เอามาทอดเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไร เดี๋ยวเราจะถามเขาด้วยนะคะอืม
มานะฮะแล้ววันนี้ผมก็จะถามเขาด้วยว่า
ค่ะ
ถ้าคุณลูกค้าสั่งวันนี้
อ่า
พร้อมๆกันเขาจะทำได้หรือโอ้โหลักษณะเหมือนพิธีกร
ค่ะ ได้ <laughs> เอออะไร <laughs> เออ
เหมือนรายการหนึ่งนะ
ใช่ใช่
ผมจะเป็นเหมือนพิธีกรคนใส่แว่นๆและคุณก็จะเป็นคุณมายุรา
เออ เออ เออเดี๋ยวพี่ต้องไปตัดผมหน้ามา <laughs> เออได้หรือเปล่า
นะ เดี๋ยวผมต้องไปถามเขาก่อนว่าทำได้หรือเปล่านะถ้ามีออเดอร์มาพร้อมๆกันแบบนี้
เดี๋ยวให้น้องฝึกงานมาเต้น
อ่ะ
ได้ไหมเปิด <laughs> เออ
เดี๋ยวอาจจะประมาณนั้นแต่เดี๋ยวตอนนี้ไปพบกับแขกรับเชิญของเรากันก่อนนะครับคุณไผ่กิติศักดิ์จริตงามจาก Ultimatrix ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ สวัสดี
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 ค่ะ
ฮะสวัสดี
ครับสวัสดี
น้องไผ่
ฮะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหมานี่แบบไม่เคยทำให้พี่ผิดหวังเลยนะเพราะว่าน้องไผ่นี่หล่อทุกวันเลยอ่ะอ๋อดูดีทุกวันเลย
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เขาแต่งตัวเนี้ยบขึ้นทุกวันนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ อ่า
เราสองคนเนี่ยคืออย่างนี้คุณผู้ชมมาตรฐานพิธีกรเนี่ยคือเราต้องแต่งตัวโอเคอยู่แล้วแต่คือวันนี้นี่คือเขาแบบมาในลักษณะแบบนักธุรกิจพร้อมมา
ค่ะ อืมอืม มาประชันพี่ไก่ใช่ไหม
นะ
<laughs> ใช่
เออ
ยังไงตอนนี้ผมต้องแบบว่า
เดี๋ยวจะต้องตามพี่ไกด์ไป
เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวหล่อสู้พี่ไก่ไม่ได้ใช่
ผมต้องแบบ หลบ
ใช่ครับใช่
ป่ะคะเออ
ผมต้องหลบรัศมีของเจ้าของธุรกิจก่อน
<laughs> เออ
ทีนี้มาคุยกันนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ตัวทุเรียนเนี่ยณวันนี้ถามกันนิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างใกล้จะหมดสวนยังครับน้องไผ่
อืม
ก็ใกล้จะหมดแล้วครับประมาณเดือนกว่าๆหรือไม่ถึงเดือนนะครับก็หมดหน้าทุเรียนแล้วแล้วก็
อืม
ต้องไปขายอย่างอื่นละอย่างเช่นทุเรียนแปรรูป
อ๋อ
คุณผู้ชมอ่ะถามกันตามตรงนะ
ค่ะ
คือวันนี้ทุเรียนเนี่ยเราก็ยังโฟกัสกันอยู่นะคุณผู้ชม
อืม
ใช่ครับ
แต่ณวันนี้มาทำความเข้าใจกันบ้างคือวันนี้เนี่ย
ค่ะ
All Three Matrix นะฮะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมานะฮะก็คือจะเป็นตัวทุเรียนกวน
อืม ทุเรียนกวน
ผมขออนุญาตนะผมขออนุญาตนะผมขออนุญาตหยิบนิดนึงนะขออนุญาตนะฮะ
หยิบเลย อุ้ย มีความ luxury นะมีแผ่นทองปิดด้วยอ่ะเออ
คุณผู้ชมฮะ ดูไปดูมาเนี่ยลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
ถ้ามีอะไรเคลือบนิดนึงผมนึกขนมไหว้พระจันทร์นะ
<laughs>
เอาจริงๆ
เออไม่
คุณดูสิ
อันเนี้ยคือมันมีความแตกต่างเพราะเท่าที่เคยเห็นทุเรียนกวนเนี่ยมันจะเป็นแบบแท่ง
เหมือนกุนเชียงอ่ะ
เออเหมือนกุนเชียงแบบนั้นแต่แบบเนี้ยมาแบบ
ใช่ครับ
luxury เลยมีแผ่นทองปิดด้วยอ่ะเออ
มันแลดูน่าทานขึ้นเนาะ
น่าทาน
ดูน่าทานดูน่า
ใช่
อันนี้คือเป็นไอเดียของน้องไผ่เองเลย
ทาน โอ้ย
ใช่ครับ
ทุเรียนกวนเนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตกันดีๆหลายๆเจ้าที่แบบรับประทานกันเนี่ยส่วนผสมถ้าอ่านกันข้างฉลากเนี่ยก็ต้องมีน้ำตาลใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
อันนี้มีใส่น้ำตาลไหมฮะ
ก็มีบ้างเล็กน้อยเพื่อให้ความหวานเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าตัวทุเรียนที่เราเอามากวนเนี่ยมันเป็นทุเรียนสามสายพันธุ์ก็คือมีก้านยาวกับ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อเหรอ
หมอนทองผสมด้วย
หุยเก๋อ่
อ๋อ
แล้วก็ทีเนี้ยไม่ได้ใช้ชะนีอย่างเดียวถ้าเกิดใช้ชะนีอย่างเดียวเนี่ยก็จะหวานแต่เนี้ยความ
ะ ค่ะ อ๋
อ๋อ
หวานเขายังไม่ถึงเราก็ต้องใส่เพิ่มไปเล็กน้อย
อ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ใส่แป้ง
อืม ค่ะ
ไม่ได้ใส่อย่างอื่นที่แทน
อ๋อ
ก็คือเป็นทุเรียนล้วนๆเลยอ๋อแต่ไปกวนมันก็เลยเป็นสีแบบนี้อื่
แป้งอะไรแบบนี้ก็คือ เนื้อทุเรียนล้วนๆกับ ใช
คุณผู้ชมอ่ะคำตอบชัดเจนนะ
ม ค่ะ
ทุเรียนบางเจ้าทุเรียนกวนบางเจ้าเนี่ยใส่แป้งเพื่อเพิ่มเนื้อ
อืม
ใช่ครับ
เพิ่มน้ำหนักเพราะคุณผู้ชม
ค่ะ
ทุเรียนสดๆเนี่ยกิโลหนึ่งมันเท่าไหร่กันแล้วเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาเนี่ยกล้าใจถึงนะทุเรียน
อืม ค่ะ
100% แต่งรสกันนิดหน่อยน้ำตาลปลาแรมปลาแรมให้มันพออร่อยคุณผู้ชมแต่การันตีว่าที่อยู่ในมือผมเนี่ยนี่คือทุเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ
100% ทีเนี้ยต้องมาถามกันว่าเอ้ยทุเรียนที่แบบเอามาแปรรูปเนี่ยหลายคนจะเข้าใจว่า
อ่า ค่ะ อืม
มันคือของที่พูดกันตามตรงนะ
อืม
มันเหมือนของเหลือทิ้งหรือเปล่ามันเป็นของตกเกรดหรือเปล่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุเรียนที่เอามาทำแปรรูป
เออตกรุ่นหรือเปล่าเออ อืม
อย่างทุเรียนกวนก็ดีทุเรียน
ค่ะ
ครับ
ทอดก็ดีเนี่ยมันเป็นทุเรียนที่ผมพูดจริงหรือเปล่า
ทุเรียน
จริงๆทุเรียนทอดนะครับก็คือใช้ทุเรียนที่ดิบ ที่ยังไม่สุกก็คือทุเรียนที่แข็ง
ค่ะ อ่า
ฮะขออนุญาต
ค่ะ
ๆก็
นะครับ
ปอกเอาเนื้อออกมาพูใหญ่ๆเนาะจะได้
ฮะ
ค่ะ
ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยครับก็ต้องใช้พูใหญ่ๆลูกโตๆลูกละ6 กิโลถึง
ค่ะ
ฮะเดี๋ยวนะ เท่าไหร่นะ
6กิโลครับ
6กิโล
เดี๋ยวนะ
หมอนทองครับ
หมายความว่า
เออเป็นลูกใหญ่ๆอ่าอ่าอ่า
อ่ะอย่างลูกเนี้ยกี่กิโล
อย่างลูกนี้ประมาณ3.5กิโล
อ๋อถ้า 6
3.5
อันนี้เป็นชะนีไข่ถ้าเป็นหมอนทองถ้าหมอนทองเนี่ยจะมีไซส์ใหญ่ก็
กิโลก็
ค่ะ
คือจะเป็น ก็คือจะมีตั้งแต่2กิโล1กิโลกว่าๆ2 กิโลจนถึง 12กิโลก็มีครับ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
เฮ้ยคุณมีด้วยเหรอลูกเท่าขนุนเลย
บางสวน ใช่ครับ
พี่อยากถามนิด
นะ
ใช่ก็คือลูกยาวประมาณนี้เลย
นึงว่า พันธุ์ไหนที่มันลูกใหญ่ที่สุด
หมอนทองครับ
หมอนทอง
ใช่ภู
อุ้ย12 กิโลใหญ่นะ
อ๋อ
คือภูจะใหญ่
ใหญ่
คุณแอน
เนื้อจะเยอะ
ใหญ่ อืมเพราะว่าก็ดูลูกสิน้องไกด์เวลาที่ส่วนมาก
ก็จะ ใช่
อืม
พี่อะเป็นสาวกของทุเรียนทอดอ่าเวลาทานบางทีชิ้นมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ
เออ
อืม
แต่เนี้ยถ้าเกิดดูจากชิ้นใหญ่แสดงว่าภูที่เอามาทอดนี่มัน
เออเออ
ใช่
ต้องใหญ่มากนะ
อันนี้คือเกรด A เลยก็คือ
เกรด A เลย
ที่เขาเรียกว่าเกรด A ก็คือแผ่นใหญ่
อ่
โอ
กร้อบเนาะแล้วก็เต็มไม้เต็มมือเต็มคำเวลาทาน
า ค่ะ ค่ะ ทุเรียนที่เอามาสายพันธุ์ที่เอามาทำทุเรียนทอดนี่
อันนี้ที่ทำทุเรียนทอดก็คือสายพันธุ์หมอนทอง
อ๋อ
อ่ะคุณ
ใช่ที่
หมอนทอง
ผู้ชม
ต้องใช้หมอนทองเพราะว่าเนื้อเขาจะเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ทีเนี้ยต้องแจ้งก่อนว่าทุเรียนหมอนทองที่เอามาทอดเนี่ยเป็นทุเรียนที่ดิบไม่ใช่ทุเรียนเสียไม่ใช่ทุเรียนอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่ะ
ก็คือเป็นทุเรียนที่ดิบอยู่
อืม
ถึงจะเอามาทอดได้ถ้าเป็นทุเรียนืสุกเนี่ยมาทอดแล้วมันจะนิ่ม
อ ม
อ๋
อ
มันจะไม่กรอบ
อ
ืม
อ่ะคุณผู้ชม
อ่า
น่ารับประทานมาก
ทำความเข้าใจกันนะ
ใช่
ค่ะ
มันไม่ใช่ของเสีย
ค่ะ
ใช่
มันเป็นของดิบด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
เออ
ซึ่งเขานำมาผ่านกระบวนการแปรรูปแต่ด้วยความว่าถ้าถามกันตามตรงว่าไอ้ไซส์ใหญ่ๆ6กิโล12กิโลเนี่ยจริงๆแล้วมันทานสดก็ทานได้ใช่ไหม
ค่ะ อ่า
ทานได้ครับแต่ว่า
ฮะ
ค่ะ
เนื้อค่อนข้างที่จะเป็นเส้นซะเยอะแล้วก็จะไม่ค่อย
อ
อ๋อ
อร่อยแบบ
ื ม
ที่เป็นภูขนาดไซส์มาตรฐานแบบนี้
ค่ะ
อ๋อหมายความว่าคือถ้าขนาดกำลังทานเนี่ยถ้า
ใช่
อืม
แบบทานสดๆเนี่ยก็
อืม
ใช่ครับ
ต้องเป็นลูก2-3 กิโล
ลูก 2-3กิโลไม่เกินื 4-5กิโลประมาณนี้ครับไม่เกิน
อ ม ค่ะ
อ๋อ
ถ้า6กิโลขึ้นไปเนื้อก็จะเริ่มนั่นละไม่ค่อยละเอียดไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่
อ๋อมัน ก็คือถ้าลูกใหญ่มากๆก็เอามาทำทอดดีกว่าประมาณนั้นเนาะ
ใช่ ส่วนทุเรียนกวนก็จะใช้ทุเรียนที่เราบ่มไว้แล้วก็
ค่ะ
มันสุกเกินมัน
หึ
ค่ะ
แกะส่งให้ลูกค้าไม่ได้มันนิ่มอะครับ
ฮะ
อืม
มันนุ่มเกินไป
อืมอืม
พอไปถึงลูกค้ามันจะเละเราก็เอาเนื้อนั้นอะมากวน
ค่ะ
อื
อืม
ม
ก็จะมีหลงมาบ้างบางลูกอะไรเงี้ยครับก็เก็บไว้กวน
แต่เซอร์ไพรส์มากนะที่ทุเรียนกวนแบบถ้วยเนี้ยเขาเรียกว่าเออมันสามสายพันธุ์เลยอะน้องไกด์มันมีความพิเศษไงมันไม่
อืม
<laughs>
ใช่สายพันธุ์เดียวอ่ะโดยปกติอ่ะ
ใช่ปกติจะเห็นแต่หมอนทองกวนหมอนทอง
พี่ เคยเห็นแบบ
เออ
ร้วนกวน
ใช่ใช่ใช่แต่เนี้ยคือสามสายพันธุ์ไงมันก็คือเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ของผู้ที่เป็นผู้บริโภคแล้วแหละเพราะว่าคุณซื้อเนี่ยนะคะอันเดียวเนี่ยได้ถึงสามสายพันธุ์เลยเออ
เออ ใช่ ใช่ครับ ก็ ใช่ก็จะได้รสชาติก็คือจะได้ความมันจากก้านยาวเนาะความ
ใช่ ค่ะ
ฮะ
หอมเป็นเอกลักษณ์ของชะนีไข่แล้วก็
ค่ะ
ความเนื้อที่แบบเนื้อนุ่มละมุน
อืม
หวานอ่อนๆหอมอ่อนๆของหมอนทอง
ค่ะ
นั่นคือก็คือสังเกตได้ว่าถ้าเกิดเป็นหมอนทองล้วนเนี่ยสีเขาจะอ่อนมาก
อืม
ครับ
แต่ถ้ามีชะนีผสมไปด้วยเนี่ยสีเขาจะเข้มขึ้น
อ๋อ
ก็วิธีการดูทุเรียนกวนง่ายๆเลย
ที่
โอ้คุณผู้ชม
ถ้าร้านไหนกวน
ค่ะ
ชะนีเข้าไปด้วยเนี่ยสีจะเข้ม
เนาะเขามีความละเอียดเนาะน้องไกเนาะอืม
คุณผู้ชมคือจะบอกว่าคนทำธุรกิจเนี่ยนะฮะมันต้องรู้ลึกรู้จริงนะคือเขาไม่ใช่แค่อยากจะทำนะจะทำแล้วมันต้องรู้จริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ผมบอกก่อนนะว่าทุเรียนทอดเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
เราขาย
ค่ะ
นะ
ครับ
ทุเรียนสดเนี่ยยังไงเราขายอยู่แล้วเนื้อแกะพร้อมส่งอันเนี้ยเป็นเบสิกของรายการอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่ผมจะบอกคุณผู้ชมว่าทุเรียนกวนที่พูดมาทั้งหมดนี้นะฮะ ไม่ขาย
อ้าวทำไมไม่ขายอะคะ
ไม่ขายฮะ
เพราะ
ไม่ขาย
อ้าวก็
เพราะไม่ขาย
นี่พูดอย่างเงี้ย
ก็ไม่ขาย
นี่อยากแบบอยากจะซื้อแล้วนี่ยกหูโทรศัพท์แล้วนะ
ไม่ขาย ผมไม่ขาย
ถ้าเกิดบางท่านนะคะตอนนี้เตรียมที่จะสั่งซื้อแล้วแต่ว่าเฮ้ยเบอร์อะไรนะ 021135555 สามารถโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะเว็บไซต์ olalashopping.com Facebook olala shopping Line @olalashopping หรือคุณผู้ชมหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ตรงมุมหน้าจอทีวีได้เลยค่ะ
บอกก่อนว่าไม่ขายเดี๋ยวจะบอกต่อไปว่าทำไมไม่ขาย
ทำไมอ่ะ
วันนี้ฮะ Ultimatrix เนี่ยนำเสนอตัวทุเรียนเนี่ยทุเรียนสดแกะเนื้อเนี่ยพร้อมรับประทานก็ยังมีอยู่นะครับทบทวนราคากันนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม
ค่ะ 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 อ่า
ทุเรียนหมอนทองแกะเนื้อนะครับจากจังหวัดระยองนะฮะตองอูในบรรดาหมู่ทุเรียนเลยคุณผู้ชม1 กิโลกรัมนะครับราคา
อืม
1,190 บาทแต่ถ้าคุณต้องการทุเรียนพันธุ์ที่หลายคนเนี่ยหากันโดยเฉพาะก้านยาวแกะเนื้อเนี่ยคุณผู้ชม่จากจังหวัดระยอง
อืม ใช
1,290 บาทเพิ่มเงินแค่100 เดียวตอนนี้ของใกล้หมดนะฮะก้านยาว
ก้านยาวใกล้หมดแล้วครับ
ใกล้หมดแล้วนะ
ก้านใกล้แล้วนะ
ก็ต่อคิวกันอยู่ต่อคิวกันอยู่
ต่อคิวกันอยู่นะ
<laughs> แต่ว่าคิวสั้นแล้วครับตอนนี้
อ่า
ไม่
ตอนนี้
รอไม่ค่อนข้างไม่นานแล้วครับ
ค่ะ
คิวสั้นนะคุณผู้ชมแต่ต่อให้คิวสั้นแต่ใกล้หมดหมดแล้วหมดเลยผมไม่รู้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ทุเรียนชะนีเป็นชะนีไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทุเรียนชะนีไข่แกะเนื้อจากจังหวัดระยองนะฮะ1กิโลกรัมราคาเท่ากับก้านยาวครับ 1,290 บาท ที่สำคัญคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ผมบอกแล้วว่าทุเรียนกวนเนี่ยไม่ขาย
ทำไมอะอยากรู้ว่า
เพราะว่าทุเรียนกวนเนี่ยเราจะแถมให้กับทุเรียนทอดฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ ถ้าเกิดซื้อแสดงว่าถ้าเกิดซื้อทุเรียนทอดนี่คือแถมฟรีทุเรียนกวนไปเลย
ใช่ครับ ใช่
ถ้าเกิดว่า ซื้ออย่างนี้ไม่ได้นะต้องซื้อทุเรียนทอดใช่ไหมถึงจะได้แถมฟรีทุเรียนกวน
ถูกต้องฮะ
ใช่ครับ
อืม
ทุเรียนทอดเกรด A
ค่ะ
แผ่นใหญ่เลยฮะขนาดครึ่งกิโลกรัม800 บาทแถมฟรีทุเรียนกวน100 กรัม ไอตัวดอกไม้ที่ผมถือคือ50
อืม
กรัมถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เพราะนั้น100
ค่ะ
กรัมคือคุณจะได้2ถ้วยนะฮะ
อ๋อ
ถ้าเป็น1กิโลกรัมนะครับ 1,550 บาทแต่เราจะแถมฟรีทุเรียนกวน300 กรัมหรือ6ห่อ
ค่ะ
และที่สำคัญคือราคาทั้งหมดจัดส่งฟรีไหมฮะ
จัดส่งฟรีเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
เบอร์โทรศัพท์ 021135555 เว็บไซต์ olalashopping.com Facebook olala shopping Line @olalashopping หรือคุณผู้ชมนะคะหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ตรงมุมหน้าจอทีวีได้เลยค่ะเพราะ
คุณผู้ชมนะมันเด็ดดวงกันจริงๆ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมว่าคุณแอนน่าจะมีคำถามอะไรถามน้องเขาอยู่
อ๋อไม่พี่กำลังจะบอกว่ามันเซอร์ไพรส์พี่มากเลยเพราะว่าพี่กำลังคิดอยู่ว่าทุเรียนกวนเนี่ยจะราคาเท่าไหร่แถมแปะทองมาด้วยเพราะทุเรียนอ่ะมันก็แพงอยู่แล้วถูกปะแต่ว่าวันนี้น้องไผ่นะคะพิเศษสุดคือซื้อทุเรียนทอดราคาเกรดพรีเมียมแบบนี้นะคะจัดส่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฮะ
ฟรีด้วย ไม่มีที่ไหนอีกแล้วมีแค่รายการของ Olala Shopping เท่านั้น รายการ Olala Prime Show สั่งซื้อแพลตฟอร์มของ Olala Shopping เท่านั้น
ฮะ
แถมฟรีไปเลยนะคะ ทุเรียนกวน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นสาวกทุเรียนได้ทานทุเรียนของAlternative แล้วเนี่ยคงจะรู้ว่ารสชาติอร่อยมาก และยิ่งมาทำในแปรรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนทอดก็ต้องอร่อยมากที่สุดค่ะน้องไก่คะ
คุณผู้ชม มันมีถุงเนี้ยคือถุงที่แกะไว้แล้วผมเนี่ย สารภาพกันตามตรงคุณผู้ชมรายการสดมันโกหกกันไม่ได้คือไอของที่มันยังไม่แกะเนี่ยก็คือลักษณะ
ค่ะ
ก็คือซีล
เป็นแบบนี
ตัวฟิ
้
ใช่ครับ
ลเนี่ยมันจะสูงๆหน่อยอันนี้คือผมแกะมาแล้วแต่คือผมก็ต้องชิม
ค่ะ ต้องชิมได้น้องไก่ชิมเลย
ให้กับคุณผู้ชม
ค่ะ
ได้เห็นกันอีกรอบว่าเป็นยังไงหลายคนเนี่ย
น้องไผ่เป็นพยานว่าให้พี่ไก่ชิม
ครับ
แต่พอหมดแล้วอ่ะอันนี้จะต้องเป็นของขวัญให้พี่แนน
ผมจะบอกคุณผู้ชมนะว่า หลายคนบอก
<laughs> ค่ะ
คุณไกด์คุณแนน ชีวิตเนี่ยมันจะอะไรกันนักกันหนากับของทอด
ไม่ ได้สิก็ของทอดเนี่ยปีหนึ่งนี่ไม่ได้ทานทุกปีใช่ไหมคะน้องน้องไม่ได้ทานทั้งตลอดทั้งปีใช่ไหมทุเรียนทอดเนี่ย
ใช่ครับก็คือจะทอดได้ก็ต่อเมื่อมีทุเรียนออกมาเท่านั้นใช่
ทุเรียน พี่กายเขาจะชิมแล้วนะตอนนี้
เนี่ย ผมจะบอกให้กับคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
ที่คำว่าอะไรกันนักกันหนากับของทอดเนี่ยคือของทอดเนี่ย
ค่ะ
มันจะอะไรทอดมันทอดได้หมดแล้วคุณผู้ชมแต่อย่างที่คุณแอนพูดเนี่ยถูกคือถ้าทุเรียนจะเอามาทอดอ่ะมันต้องเป็นหน้าทุเรียนเท่านั้น
อ่าอ่า ค่ะ อืม
และที่สำคัญคือต้องเป็นทุเรียนตามเกรดที่คุณไผ่บอกไปแล้วผมชิมให้ดู
อืม ชิมเลย
นะฮะ มา
นี่
แผ่นเนี้ยแผ่นใหญ่ๆ
โชว์แผ่นนะครับแผ่นใหญ่ขนาดไหน
แผ่นใหญ่มาก
แผ่นใหญ่ขนาดไหน
ใช่
อ่ะคุณผู้ชมโทษนะแผ่นเนี่ยประมาณเท่าฝ่ามือผม
ค่ะ
เนี่ยประมาณนี้เลย
ใหญ่มากชิ้นใหญ่มาก
เดี๋ยวผมเอาให้ชิมเนี่ยแหละฮะพลังฝ่ามือผมเนี่ยผมเอาฝ่ามือออกแล้วก็1
ค่ะ อืม
2
เฮ้ย กรอบมากโอ้ยกรอบมากเลยอยากจะถามรสชาติจังเลยว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้างคะ กรอบขนาดนี้ อือหือพี่ไก่
ปิดก่อน
อือหือแสดงว่า
ปิดก่อน คุณผู้ชมเมื่อกี้ผมตั้งใจกัดให้มันใกล้ไมค์เลยนะ
ค่ะ
กรอบกรอบ
กรอบเลย
และผมจะให้ดูว่าน้ำมันเนี่ยแทบไม่ติดมือผมเลย
เออน้ำมันไม่ติดมือด้วย
ทอดแล้วเนี่ยมันไม่อมน้ำมัน
ค่ะ
หนึ่งนะไม่อมน้ำมัน
ค่ะ
เพราะการที่ทอดด้วยไฟร้อนเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
ทุกอย่างมันฟ้องด้วยผลิตภัณฑ์ฮะ
อืม
ทอดด้วยไฟร้อนไฟแรงเนี่ยมันไม่อมน้ำมันอยู่แล้วคุณผู้ชม
ค่ะ
สิ่งที่จะพูดคือกัดเข้าไปคำแรกเนี่ย คุณลืมรสชาติก้านยาวไปเลยนะคุณลืมรสชาติทุเรียนสดไปก่อน
อืม ค่ะ
กัดเข้าไปแปลกมากมันจะมีความมันก่อน
มีความมันเนาะ
มีความมันและก็ตามมาด้วยความหวานของทุเรียนแต่มันจะเป็นหืวานอ่อนๆมันจะไม่ได้หวานแหลมเหมือนกับตัวทุเรียนสด
อ ม ค่ะ อ้ออ้อ ค่ะ
และก็จะมีเค็มปลาแรมปลาแรมปิดท้าย
ปลาแรมนิดนึงเพราะมีเกลือ
ถามผมอยากหน่อยมันมีเกลือไหม
เกลือมีเกลือ
ถาม
มีครับต้องโรยเกลือนิดนึงเพื่อเหมือนเรากินเฟรนช์ฟรายของเมืองนอกอะครับก็เขาก็ต้องโรยเกลือ
ใช่ไหมมีเกลือนิดนึง ค่ะ โรยเกลือนิดนึงเพิ่มรสชาติเนาะเออ
เพราะเป็นของทอด ใช่ใช่เหมือนเป็นผงชูรสธรรมชาติ
อ
แต่ผมจะบอกนะคุณผู้ชม
ืม
เวลาซื้อไปเนี่ยหลายคนก็บอกว่าถ้ากินไม่หมดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
ตรงเนี้ยมันเป็นซิปล็อก
ใช่
ซิปล็อก
เนาะ
ครับก็คือปิดซิป
ก็
เก็บได้
ได้เลย
ปิดได้เลยนะฮะผมปิด
เลย
อย่างถุงเนี้ยครับก็เปิดปิดมากี่รอบแล้วครับเนี่ย
ก็
ก็หลาย
เป็น10 รอบแล้วเนาะ
อย่าเพิ่งพูดสิ
ก็พี่รู้สึกว่ามันก็ยุ
<laughs> อย่าเพิ่งพูดสิ
บไปเยอะเหมือนกันนะแสดงว่าพี่ไกด์เนี่ยชิมไปเยอะแล้วนะ
กำลังจะถามต่อว่าคุณผู้ชมซื้อไปแล้วและถ้าทานไม่หมดเก็บแบบผมเนี่ย
<laughs> ค่ะ อืม อืม
ครับ
มันยังกรอบอยู่ไหม
กรอบครับ
อืม
ยังกรอบนะฮะ
ใน ถ้าเกิดรูดซิปตรงนี้ให้สนิทครับก็คือยังกรอบอยู่เพราะว่าลมจะเข้าไม่ได้
ค่ะ อ๋อ อันนี้นี่เก็บรักษาได้นานไหมคะอันนี้
ก็ประมาณ2-3 เดือนเลยครับ
โหนานเนาะ
สองอุ้ย 2 ถึง
ใช่แต่
3 เดือนเลย
นานเนาะ
จริงๆลูกค้าซื้อไปก็อยู่ไม่ถึง3 วัน
ไม่3 วันหรอก
ใช่
แป๊บเดียว
<laughs>
<laughs> แป๊บเดียวเออ
คุณผู้ชมผมบอกกันก่อนนะว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมเราถึงต้องนำเสนอทุเรียนทอดด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ
ผมเข้าใจของทอดอ่ะมันเบสิกคุณผู้ชมแต่ผมบอกแล้วว่าของทอดเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่น้ำมันที่ทอด
อืม ค่ะ
ไอกระบวนการทอดให้อร่อยผมว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้ว
เออ
มันวัดกันที่วัตถุดิบ
เออ
วัตถุดิบที่ดีเนี่ยทอดยังไงมันก็อร่อย
ใช่
และที่สำคัญคือ ผมไม่ได้เอาร้านอาหารมานะผมไม่ได้เอาคนทำที่เกี่ยวกับแบบแบรนด์
ค่ะ
snack แล้วไปหา OEM ไปรับซื้อวัตถุดิบมาไม่
อืมอื ม
นี่คือคนที่ทำทุเรียนทอดที่มีสูตรทุเรียนเองอะ
ค่ะ ใช่
วัตถุดิบดีคนทำเอง ของมันก็ดีอย่างที่ผมรับประทานไปรายการสดผมโกหกใครไม่ได้นะ
อืม
ผมโกหกใครไม่ได้
อันนี้ถือว่าดีมากเลยสำหรับพี่นะคือพี่ไกด์เนี่ยเป็นสาวกตัวยงของทุเรียน
แต่ผมเนี่ยจะเป็นสายทุเรียนสดไง
พี่ เออพี่เป็นสายทุเรียนทอดแต่ว่าเป็นพี่อะต้องเสียสละพี่ไกด์ไงให้พี่ไกด์ชิม <laughs> นะคะแต่ว่าพี่จะบอกว่านะตอนนี้นะทุเรียนน่ะอย่างที่น้องไกด์บอกทุเรียนนะคะทอดหาทานได้ทุกที่ ถูกไหมแต่ทุเรียนทอดที่จะอร่อยเนี่ยมันหาทานยากที่สำคัญราคานี้เกรดพรีเมียมนะคะราคายุติธรรมขอทวนราคาอีกทีเนาะนะคะทุเรียนทอดเกรด
ใช่ ครับ
A แผ่นใหญ่500กรัมครึ่งกิโลกรัมนะคะ800บาทแถมฟรีไปเลยค่ะทุเรียนกวน100กรัมทุเรียนทอดเกรด A แผ่นใหญ่1กิโลกรัมราคา 1,500 บาทแถมฟรีไปเลยค่ะทุเรียนกวน300กรัมเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดใครนะคะสนใจที่จะทานทุเรียนทอดคุณจะได้รับฟรีไปเลยค่ะทุเรียนกวนนะคะอันนี้ถือว่าราคาคุ้มค่ามากนะคะ
ในขณะเดียวกันนะฮะแฟนๆของทุเรียนสดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ผมบอกกันตามตรงนะคุณผู้ชมที่เราไม่รีวิวกันเนี่ยนะฮะเพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้วคุณผู้ชม
อืม อืม มันอร่อยอยู่แล้ว
ผมพูดกันตามตรงนะ
ค่ะ
กินกันมาจนขนาดนี้แล้วอ่ะ
อ่า
กินจนเหมือนแบบเราไปกินเขาฟรีแล้วอ่ะคุณผู้ชม
<laughs> เหมือนแบบยกสวนผลไม้มาอยู่ในรายการอ่ะ
กินแบบว่า หลอกเขากินฟรีมาแล้วหลายรอบอ่ะคือจะให้ผมกินอีกเนี่ยแล้วบวกกับว่าตอนนี้เขาเจ้าของสวนเขาบอกเองว่าเหลืออยู่น้อยอ่ะผมจะไปกินตัดหน้าคุณผู้ชมทำไมอ่ะ
เออ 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 แต่วันนี้ให้พี่ไก่ชิมไหม
นะมีอีก
เออ
มีครับ
เอางี้
<laughs> อ่ามี
เอางี้วันเนี้ย
ค่ะ
ผมขอเสียสละจริงๆ
เออ
เพราะว่าอยากให้เพราะว่ารู้ว่ามันเหลือน้อย
อืม
ผมชิมมา
ให้คุณผู้ชมดีกว่าเนาะอืม
ให้คุณผู้ชมดีกว่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยชิมให้กับคุณผู้ชมและคือผมการันตีทุกรอบกินทุกรอบของมันอร่อยทุกรอบคุณผู้ชมแต่เนื่องด้วยว่ามันเหลือน้อยเนี่ย
ค่ะอืม อืม
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมรับประทานแล้วมันอร่อยเนี่ย
โหย
มันถึงช่วงเวลาของคุณผู้ชมแล้ว
จากหล่ออยู่แล้วนี่หล่อบวกไปอีก10 คูณ10
นะ ต้อง
ใช่ครับ
เลยนะเออ
จะได้กินให้อร่อยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้กินจริงๆ
ค่ะ
ทุเรียนหมอนทองแกะเนื้อฮะคุณผู้ชมจากจังหวัดระยองเนี่ยนะครับ1กิโลกรัมฮะราคา 1,190 บาท ส่งฟรีด้วยส่งแบบควบคุมอุณหภูมิด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
ในขณะที่เป็นก้านยาวแกะเนื้อ
อืม
จากระยองนะฮะ1กิโลกรัม เพิ่มอีก100 บาทอยู่ที่ราคา
อืม
1,290 บาท
ค่ะ
ส่วนทุเรียนชะนีไข่แกะเนื้อจากจังหวัดระยองนะครับราคาเท่ากันกับก้านยาวนะครับ1กิโลกรัมราคา 1,290 บาท ย้ำกันอีกนิดนึงหมอนทองเลือกได้กี่เนื้อครับไผ่
ก็ประมาณ3เนื้อก็คือกรอบห่ามกรอบนอก
ฮะ
อืม
นุ่มในแล้วก็สุกทั่วครับ
ค่ะ อื
นะฮะ
โดยปกติแล้วลูกค้าจะเลือกที่
ม
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่ม
กรอบนอก
ใช่
ในเนาะที่เราขายดีเนาะใช่
นุ่มใน
ใช่ครับ
ไหมคะอ่า
นะฮะถ้าเป็นก้านยาวแล้วฮะ
ก้านยาวก็แนะนำที่ กรอบนอกนุ่มในแต่ว่าจะกรอบไม่เท่ากับหมอนทองเพราะว่าเนื้อเขาจะบางกว่าแล้วก็ความมันของเขาจะมากกว่าแล้ว
อื
ครับ
ก็แนะนำอีกเนื้อหนึ่งก็คือสุกทั่วก็คือแบบก็คือไม่เละแต่ว่า
ม ค่ะ
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม
ไม่เละแต่นุ่มนิ่ม
เนื้อนุ่มๆ
อืม
ผมชอบคำพูดมากเลยนะไม่เละ
ใช่
นุ่มนิ่ม <laughs> เออนุ่มนิ่ม
แต่นุ่มนิ่มเนี่ยมันจะมีความนุ่มนิ่ม แล้วก็ทุเรียนชะนีไข่ก็จะมีเนื้อเดียว
ใช่ มีหลายเนื้อครับแต่ว่าแนะนำก็คือแนะนำที่สุกพอดีทานเพราะว่าถ้าเกิดเป็นกรอบห่ามกรอบนอกนุ่มในอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
มันจะจืด
อืม
เนื้อมันค่อนข้างจะจืดมันไปทางมันจืดอะไรเงี้ยครับมัน
ค่ะ
ฮะ
จะไม่หวาน
อื
คุณผู้ชมผมบอกกันนะวันนี้นะคุณผู้ชมคือเวลาเนี่ยนะฮะมันเหลือน้อยคนละเดี๋ยวผมทวนกันอีกทีแล้วกันสำหรับตัวทุเรียนทอดนะฮะทุเรียนทอดเกรด
ม ค่ะ
A แผ่นใหญ่
ค่ะ
500 กรัมนะครับอยู่ที่ราคา800 บาทแถมฟรีครับทุเรียนกวนขนาด100 กรัมหรือว่าเป็นขนาด2ห่อเล็กนะฮะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นทุเรียนทอดเกรด A แผ่นใหญ่อันนี้1กิโลกรัมนะครับราคาถูกกว่าครับอยู่ที่ 1,550 บาทและแถมฟรีทุเรียนกวนถึง6ห่อหรือ 300 กรัมนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ราคานี้เนี่ยเราจะส่งให้ฟรีนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะคุณผู้ชม1ปีมันมีครั้ง
ค่ะ ใช่หนึ่ง
และบอกกับคุณผู้ชมนะ อย่าคิดว่าทุเรียนทอดเนี่ยมันจะมีแบบง่ายๆนะ
อืม
ถามกันก่อนทุเรียน1กิโลเนี่ยทอดมาแล้ว มันเป็นทุเรียนทอดเนี่ยเท่าไหร่
อืม
ก็ถ้ารวมชั่งรวมเปลือกอะครับอย่างเช่น10
ค่ะ
กิโลเนาะ
ค่ะ
3 ลูก10 กิโลเงี้ย
ค่ะ
ก็จะทอดที่แบบเป็นแผ่น
ถุงแบบถุงแบบเนี้ยอะถ้าเป็นถุงนี่ได้กี่ถุง
ใหญ่ๆเงี้ยครับ ใช่ ก็ถ้า10 กิโลก็ได้ไม่ถึง5 กิโล
โอ้ย
ใช่
10 กิโลไม่ถึง5 กิโลก็
อืมได้ไม่ถึงครึ่งเนาะ
ใช่
ตัดไปครึ่งครึ่ง
ค่ะ
และที่สำคัญจะบอกกับคุณผู้ชมนะขออนุญาตน้องไผ่นะ
ค่ะ
ครับ
ว่าไอ้ถุงที่ผมถืออยู่เนี่ยคือ2ขีดครึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าครึ่งกิโลเนี่ยคุณจะได้2ถุง
สองถุง
ค่ะ
ถ้าเป็น1กิโลกรัมเนี่ยคุณจะได้4ถุง
ใช่ครับ
ซึ่ง
อืม
ต้องใช้ทุเรียนเนี่ยคุณผู้ชมเอาง่ายๆนะถ้าพูดกันแบบภาษาบ้านๆทุเรียน2กิโลฮะคุณผู้ชมหรือทุเรียนประมาณลูกหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันได้แค่ไอ้ที่ทอดๆเนี่ย4ถุง
เออนะคะเพราะฉะนั้นนะคะราคาแบบนี้นะคะพิเศษแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วมีที่รายการของเราที่เดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดใครยังไม่ได้สั่งซื้อหรือตอนนี้นะคะกำลังจะตัดสินใจไม่ต้องตัดสินใจค่ะโทรสั่งซื้อได้เลยค่ะเบอร์โทรศัพท์ 021135555 ถ้าเกิดคุณซื้อทุเรียนทอดในวันนี้นะคะคุณยังได้ฟรีในส่วนของทุเรียนกวนและทุเรียนกวนนะคะมีความพิเศษคือกวนถึง3สายพันธุ์ทุเรียน 3 สายพันธุ์นะคะแถมแปะทองเป็นแบบ
ใช่ครับ
luxury มากอ่ะอันนี้นะคะคุณเอาไปฝากญาติก็ได้ทานเองก็ได้นะทานเองก่อนถ้าเกิดรสชาติดีก็สามารถไปฝากคนอื่นได้แต่ไม่ต้องตัดสินใจนานเพราะว่าของไม่ได้มีตลอดทั้งปีของสินค้าใกล้จะหมดแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนยังไม่ได้เคยทานสินค้าทุเรียนจากของที่นี่นะคะรับรองค่ะว่าคุณจะเสียใจนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสนใจที่จะทานทุเรียนโทรสั่งซื้อเลยค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ
ใช่ครับ
021135555 ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมสิ่งที่เราเนี่ยย้ำกันทุกครั้งนะฮะว่าของเด็ดของดี
อืม
ยังไงก็มีกันอยู่แล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ
และสิ่งที่จะบอกก็คือว่าณวันนี้นะฮะ มันใกล้หมดแล้วนะ
อืม
ทุเรียนทอดเนี่ยคุณผู้ชมอย่าคิดว่ามันง่าย
ค่ะ
ผมเนี่ยเคยคิดว่ามันง่าย
ค่ะ
แล้วก็ลองทำแล้วมันไม่ง่าย
อ๋อ เคยลองทำเองด้วยใช่ไหม
ผมเคยลองเอาง่ายคุณผู้ชมเราก็คิดว่าซื้อทุเรียนที่ไหนมาก็ได้
อ๋อ เออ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 
แล้วก็เอามาฝาน
มาฝานแล้วก็ทอดเองเป็นไงคะ
แล้วก็ทอด ล้มละลาย
เวลาที่เราหั่นเองกับมีดนะครับมันจะหนา
<laughs> เออ
แล้วพอทอดไปแล้วเนี่ย ตรงข้างนอกมันกรอบแต่ข้างในอ่ะ
เออ
มันจะ
น่าจะเป็นทุเรียนอมน้ำมัน
ใช่
ผมใช้คำว่ากรอบนอกดิบใน
กรอบนอกดิบใน
กรอบนอกเละใน
เหรอมีอมน้ำมันไหม
บางที มันโหคุณเอาตามตรง
<laughs>
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเอาตามตรงแต่เราก็ไม่ได้บอกว่ามันทำไม่ได้นะแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าการที่มีดอ่ะ
เออ ค่ะ อืม
จะแบบสามารถหั่นให้แบบว่ามีความหนาเท่ากันทั้งแผ่นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช่อืม
ใช่ครับ
และคุณคิดดูว่า ไอ้หนึ่งถุงเนี่ย
ค่ะ
คุณจะต้องสไลด์มันบางเท่าไหร่
นี่แผ่นเกือบจะเท่ากันแผ่นเลยนะแผ่นใหญ่ๆเนาะอืม
และผมบอกก่อนนะว่า คุณหั่นอ่ะยังไงนะฮะ
ก็ ใช่ครับเกรด A นะครับก็คือเลือกแต่แผ่นที่ใหญ่ๆ
ค่ะ
ถ้าเป็นเกรด B หรือเกรด C เนี่ยแผ่นก็จะเล็กนิดเดียวจะประมาณเท่านี้
เออพี่เคยเห็นนะแบบเหมือนเป็น
ใช่ ถ้าเป็นเกรด
เล็กๆเล็กๆเออ
C นั่นคือแหลกเลยที่อยู่ในหน้าของคุกกี้อะครับก็คือแหลก
เออ อ๋อ
เอาง่ายๆคุณผู้ชม
ค่ะ
หั่นหนาไปทอดก็ไม่สุกหั่นบางไปแผ่นมันก็แตกให้
ค่ะ
ใช่ครับ
คนที่เชี่ยวชาญนี่แหละทำให้กินน่ะอร่อยสุดแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ อ่า
วันนี้นะฮะต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะฮะนำเสนอของดีๆของเด็ดๆกับเราทุกครั้งเลยนะครับ
ค่ะ
คุณกิตติศักดิ์จริตงามหรือคุณไผ่จาก Ultimatrix ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคะขอบคุณค่ะน้อง
ขอบคุณครับขอ่บคุณครับขอบคุณ
มาฮะ
ไผ่
ครับ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้กับเราก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีสินค้าดีๆเด็ดๆอยู่กับเรากันต่อในช่วงต่อไปของโอลาล่าพรามโชว์ครับ
ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ